สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับเซตเทิลห้าผู้เฒ่านะครับ นี่ unboxing นะเพื่อนๆนะเราต้องกงนะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Just Toy ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆออกมานั่นเองนะครับ นี่ฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามารีวิวเซตเทิลนะครับ นี่ตัวหลักตัวเด่นตัวปัง <laughs> แล้วก็ line up ของชุดนี้จะมี ห้ากล่องต่อเซตนะครับ นี่ครับมีครบเลย ห้าผู้เฒ่านะครับ A B C D E นะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับเราจะมาทำตัวนี้นะครับเซตเทิลนะฮะ อันนี้เป็นล็อตฮ่องกงนะ เดี๋ยวเรามา unboxing กันเลยดีกว่าครับ ก็เราก็จะใช้คัตเตอร์นะครับสำหรับใครที่ให้เด็กๆแกะก็ระวังด้วยนะครับ อ่าครับ ออกมานานแล้วครับ ผมเพิ่งได้กับเขาครับ <laughs> แกะออกมานะครับ ก็จะเจอตัวตาปั๊มตัวนี้นะฮะ ฝานะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับ Official ของเขา กล่องน้ำหนักไม่หนักมากนะครับ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ออกมาแล้วครับ นี่ฮะ ก็จะมีอยู่ สาม ชิ้นเท่านั้นนะครับ โมเดลเสาฐานครับ นี่ฮะ ตัวไม่ไม่ไม่รูปร่าง เอ็กซ์ แอล นะ <laughs> ก็เหมือนในในมังงะดูเขาจะตัวใหญ่นะ ตัวแบบ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะ ทีนี้เขาก็ดูแบบตัวเล็กนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ถือว่าใหญ่กว่ากล่องอื่นนะครับ เมื่อเทียบกับ character อื่นนะ นี่ผมขอแกะก่อนนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น character ผลิตออกมาตัวแรกนะครับสำหรับ character เซตเทิลของ WCF One Piece นะครับเอ่อถ้าถามถึงการน่าเก็บผมบอกว่าน่าเก็บมากๆครับ เพราะว่าเป็น character แรกแล้วก็ชุดนี้ไม่ซ้ำใครเลย สายเก็บ WCF เนี่ยชอบแน่นอนนะครับ character ไม่ซ้ำนะครับ แล้วก็เก็บในชุดเดียวจบนะครับ อันนี้โอ้โหดีมากนะ อันนี้ห้ามทิ้งนะครับ เก็บไว้ครับ เก็บไว้เชื่อผมเถอะนะครับ เก็บนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวโมเดลกันบ้างนะครับ ลักษณะความใหญ่นะครับ ก็จะเทียบให้ดูเลยครับ ก็ประมาณนี้ฮะ นี่มีใหญ่มาก คือดูจากในมังงะเขาควรจะแบบตัวใหญ่ๆ เหมือนแบบพวกจินเบพวกอะไรอย่างนี้นะนะครับ แต่ว่ามันไม่ใหญ่นะ เดี๋ยวผมลองเทียบให้ดูนะ เออ เราเข้าใจว่ามันจะเป็นแบบไซส์อย่างเงี้ย ไซส์ เอ็กซ์ แอล อย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็ถือว่าตัวเล็กนะครับ ในชุดนี้นะ แต่รายละเอียดหน้าตาเนี่ยผมบอกให้คะแนนเยอะเลยนะฮะ เพราะว่าทำออกมาได้เหมือนมากๆ แล้วก็ส่งอารมณ์ได้ดีมากๆนะครับ งานเรียบร้อยนะฮะ ดู เพื่อนๆดู โอ้โห ดูดิ ดูดิ เซตเทิลนี่สวยนะ บอกไว้เลย แล้วก็นี่ เห็นไหมครับ แผลเป็นนี่ก็ทำออกมาได้ดี ใส่สูทผูกไทเนี้ยบนะครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ นี่ แล้วก็ไม้เท้าประจำตัวของเขา สมส่วนอยู่นะ ด้านบนด้านล่างถือว่าโอเค นะครับ รายละเอียดไม้เท้านี่เป็นแบบนี้นะ นี่ มีความเก่าเกมเยอะนะเซตเทิลคนนี้ อ่า แล้วก็มาดูตาปั๊ม เออลืมไม่ดูตาปั๊มอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงก้นนะครับ นี่ โอเครองเท้าไม่มีหมุดนะ นี่ครับ ถือว่าสวยมากๆนะสำหรับผมตัวนี้ โอเคเลย รายละเอียดชุดของเขาจะเป็นชุดในธีมของในสูทนะ มันก็ไม่มีรายละเอียดให้ดูเยอะเนาะ เพราะว่าใส่สูทสไตล์ของพวกกองทัพเรือสายเนี้ยเขาจะเออใส่สูทผูกไทมันก็จะเครื่องแบบอย่างเงี้ยนะ มันก็จะมีแบบเออขาวดำอะไรประมาณเนี้ยนะครับ หมวกก็ไม่มีอะไรพิเศษนะ โอเค โอ้ตั้งได้ตัวเองด้วย มาดูที่เสาครับ เสาก็จะเขียนไว้ว่า C C นะเพื่อนๆนะ นี่ครับ เวลาเช็คว่า เอ้ย เสามันใช่หรือเปล่า ใช่เสามันไหม C นะครับ นี่ก็จะตรงกับกล่องของเขานะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่ เอ้ย C มันก็มีหลายชุดอย่างนี้ใช่ไหมเผื่อจับสลับทำไงก็ลองสังเกตว่ามันจะพอดีกับอย่างนี้นะ อ่ะ ก็ช่วยได้นิดนึงนะ <laughs> แต่ทางที่ดีก็ประกอบให้มันตรงกันแล้วกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นฐานนะครับ ฐานก็จะ อ่า นี่แบบนี้ ฐานนี่ยากหน่อย <laughs> มันไม่มีตาปั๊มมาด้วย ก็เขียนอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ อ่า นี่เห็นไหมเขาเห็นไหม นี่นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาประกอบกันดีกว่า ก็ดีด้านหลังนะเพื่อนนะ ก็ใส่เข้าไป อย่างนี้ แล้วก็เอาฐานมา ลงไป จัดให้ตรงกลางมั่นใจแล้วก็กดลงนิดนึง อ่ะ นี่ก็เรียบร้อยครับ ได้แล้ว เซตเทิล โอเคครับ เดี๋ยวเราไปจงจัดฟงจัดไฟแล้วดูว่ามันจะสวยแค่ไหนครับ ไปครับเอาละครับ วันนี้ก็คือ Southern นะครับ นี่ฮะ โอ้โห สวยมากๆนะครับ เดี๋ยวผม ลองซูม ด้านในให้เพื่อนได้ดูกันด้วย นี่ครับ รายละเอียดนะครับ มาในธีมชุดสูทนะก็จะไม่ได้มี detail มากมายนะครับเพราะว่าเขาเป็นธีมนี้เนาะก็ต้องเข้าใจนะครับแต่ว่าการออกแบบความได้สัดส่วนเนี่ยถือว่า โอเคนะครับดูหน้าตานะครับนี่เห็นไหม สวยนะครับได้เรื่องเลยฮะ ออกมาได้ดีไม้เท้าก็ทำมาดีนะ อ่ะเดี๋ยวขยายออกมาหน่อย นี่ฮะ แล้วก็สามารถเล่นได้หลากหลายฉากนะครับสำหรับห้าผู้เฒ่าเนาะไม่ว่าจะเป็นการจัดฉากของห้าผู้เฒ่าเอง ครับนั่งเรียงกันสวยๆเท่ๆนะครับอันนี้ก็ สามารถเล่นได้แล้วก็พลิกแพลงไปตอนที่บุกกับ เกาะเอ็กเฮกนะครับนำ คิซารุไปด้วยนะครับไปลุยนะครับนี่ก็จัดได้เหมือนกันนะ อ่า ครับหรือว่าจะไปเล่นตอนที่แบบว่าเอ่ออิคาอินุมาบ่นนะครับว่าเฮ้ย ฉันเป็นจอมพลด้วยมาสั่งนู่นสั่งนี่ได้ไงวะนะ อันนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ ยังมีอีกเยอะเลยที่สามารถเอาไปเล่นได้นะครับก็จัดฉากจัดอะไรอย่างนี้ได้ถือว่าสวยมากๆนะครับก็แนะนำเพื่อนๆว่าควรเก็บมากๆครับสำหรับเซเทิลนะครับถ้าเป็นไปได้นะอยากให้ลุงบันนะเขาทำตอนที่ใช้พลังผลปีศาจมาด้วยซึ่งล่าสุด WCF Mega เนี่ยของเซเทิลเนี่ยก็มีออกมาแล้วนะครับไม่ผิดหวังเลยทีเดียวสำหรับการใช้พลังของตัวนี้นะฮะ ก็ลองตามเก็บกันได้ฮะตัวนี้น่าสนใจจริงๆครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ